อ้าวแม่ ควายเป็นไรเนี่ย โอ้ย ควายตาแด๊ด ควายตาแด๊ด นี่ แกชอบเลี้ยงควายแต่ไม่ชอบเลี้ยงควายว่ะ เอ็งดูว่ะ โอ้ ควายน้อยๆ อยู่เลย แม่มันไม่มีนมให้หรือมันตากฝน นี่ ดูอ่ะ โอ้โหย ทำไมแกเป็นอย่างนี้ เจ้าของควายยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ย เอาอีกแล้ว รอบนั้นก็ควายตัวใหญ่ครับ รอบนี้ก็ควายตัวเล็ก ตาแด๊ดไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้ย ตาย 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 ควายเจ้าป่วยนี่จะบ่มาเบิ่งเลย มันเพิ่งออกจากท้องแม่ได้ 4-5 วันเอง ดูอ่ะ มันล้มอีกแล้วครับ ไม่มีแรงยืนเลยอ่ะ ทำยังไงเนี่ย ถ้าล้มแบบนี้นี่ผมว่าฟื้นยากครับ ฟื้นยากมากเลยครับทุกคน ไม่มีแรงที่จะยืนอ่ะทุกคน นี่ก็ได้ป้อนนมป้อนอะไรครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวพาไปหาหมอก่อน โอ้ย ต้องแบกขึ้นหลังรถมาเลยครับ ขึ้นมิวเซเว่นมาเลย โอ้ นี่ครับ ไม่มีรถกระบะก็เอารถบักฟิวนี่แหละไป ดูครับ เป็นตาสงสารเนาะ บักหล่าเอ้ย นี่ อันนี้ก็ไปหาหมอเสร็จแล้วครับ พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปครับ โอ้ เอา นี่ก็ได้น้ำเกลือมาครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ควายก็ยังตัวน้อยๆ อยู่เลยครับ ก็สงสารมันเหมือนกันนะครับทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ นี่ผมก็มาถือสายน้ำเกลือให้ครับ ตลอดทางเลย โอ้โห พอดีแม่ฟิวเดินไปเห็นพอดีครับ ก็เลยได้อุ้มมาครับ แล้วก็ไปให้น้ำกงน้ำเกลือครับทุกคน นี่ แต่หมอบอกว่าถ้าเป็นอาการนี้แล้วนี่รอดยากครับ ฟื้นยากมากเลยครับ แต่แกก็อยากจะรักษาให้หายครับ ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ก็ต้องรักษาไว้ก่อนน่ะ ดีกว่าปล่อยปละละเลยนะครับ แต่เจ้าของควายนี้หายเลยครับ ไม่มาดูเลยครับ โอ้ แย่ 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 เอามุ้งมากางให้มันครับ กันแมงวันครับ กันแมงวันขี้ใส่ครับทุกคน หมอบอกว่าควายล้มแบบนี้มันน่าจะได้กินนมอยู่นะครับ แต่มันป่วยครับ ตากฝนครับ น่าจะไม่มีร่มให้มันนะครับทุกคน มันก็เลยป่วยแบบนี้เลย โอ้ย เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงเนาะ จะรอดบ่เนาะ รอดเด้อบักหล่า รอด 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 นี่ ถ้ารอดก็จะตั้งชื่อให้บุญรอดเลยครับ ต้องกางมุ้งกางมุ้งให้เลยครับแบบนี้ รอบนั้นควายตัวใหญ่นี่ก็ไม่รอดครับ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับทุกคน ดูดิครับ นอนเลยครับ ถ้าล้มแบบนี้ก็ขึ้นยากเหมือนกันครับ ลุกยากนะทุกคน นี่บักฟิวก็มาเจาะขวดนมให้น้องครับ จะได้ป้อนนงป้อนนมครับ แล้วก็รีบหายเด้อ รีบหายเด้อ ปวดหัวตืบ จักเป็นแนวนี้เนาะ